สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่อง SPORTS DAY นะคะ ช่วงนี้แอดหายไปนานพอสมควร ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ค่อยได้ลงคลิป เนื่องด้วยแอดมีภารกิจหลายอย่าง แต่วันนี้แอดก็ได้นำข่าวสารของวอลเลย์บอลมาให้ทุกท่านได้รับฟังกัน ก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าเมื่อเร็วๆนี้ ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ก็ได้มีการประกาศรายชื่อของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่จะเข้าร่วมเก็บตัวฝึกซ้อม เพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา จำนวนทั้งหมด 24 คน โดยมีรายชื่อดังนี้นะคะ 1. อัชราพรคงยศ 2. ชัชชุอรโมกศรี 3. พิมพิชยากกรำ 4. ธนัชชาสุขสด 5. ทัดดาวนึกแจ้ง 6. หัตถยาบำรุงสุข 7. ปิยนุชแป้นน้อย 8. พรพันธ์เกิดปราด 9. ดารินปิ่นสุวรรณ 10. สุทัศตาเชื้อวูหลิม 11. กติกาแก้วพิน 12. นัทธิมากุบแก้ว 13. วริศราศรีทาเลิศ 14. สุนิตราศรีบาน 15. กาญจนาศรีใสแก้ว 16. จรัสพรบรรดาศักดิ์ 17. วัชริยานวลแจ่ม 18. วิมลรัตนพันธ์ 19. ชิตพรกำลังมาก 20. สุภัตราไพโรจน์ 21. พัชราพรสิทธิศาสตร์ 22. ณัฐพรสนิทกลาง 23. สิริมามนกิจ และ 24 สุรยาพรมล่า โดยนักกีฬาทั้งหมดจะเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมที่อาคารที่พักนักกีฬา 200 เตียง การกีฬาแห่งประเทศไทย ในวันที่ 6 มีนาคมนี้ เวลา 14 นาฬิกานะคะสำหรับนักกีฬาที่สังกัดสโมสรไดมอนด์ฟู้ดติดภารกิจแข่งขันรายการ PPTV วอลเลย์บอลสโมสรชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 23 ระหว่างวันที่ 25 เมษายน ถึง 2 พฤษภาคม 2566 ที่เมืองวินฟุก ประเทศเวียดนาม และสมาคมจะประกาศรายชื่อเรียกเก็บตัวฝึกซ้อมอีกครั้งในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก 2023 ส่วนนักกีฬาที่เล่นให้กับสโมสรต่างประเทศที่ลีกยังแข่งขันไม่จบนะคะ เช่นอัชราพร ชัชชุอร พิมพิชยา พรพันธ์ทัดดาว หัตถยา ธนัชชา ก็จะตามมาสมทบในภายหลังค่ะ แต่จากการประกาศรายชื่อออกมา ทางสื่อดังของเวียดนามก็ได้ตีข่าวเรื่องนี้ออกไปเหมือนกันนะคะ โดยก็ได้มีการพูดถึงเข้ามามากมาย ส่วนใหญ่พวกเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันแบบยอมรับความจริงนะคะ ไม่ได้เข้ามาโม้หรืออะไรเหมือนครั้งที่ผ่านมาเนื่องจากครั้งที่แล้วพวกเขาเองเป็นเจ้าภาพด้วย และสาวไทยของเราตอนนั้นก็คือรุ่นใหม่ที่ไม่มีผู้เล่นชุด7เซียน พวกเขาก็เลยค่อนข้างมั่นใจ ว่าจะเอาแชมป์เหรียญทองซีเกมไว้ที่บ้านของพวกเขา ซึ่งความคิดเห็นของแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามจะว่าอย่างไรบ้างนั้น เราไปรับฟังกันเลยค่ะ ไปกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยนะคะ โดยชาวเวียดนามท่านนี้ก็ได้มากล่าวว่ายังคงเป็นผู้เล่นตัวจริงที่แข็งแกร่งเหมือนเดิม แต่พวกเขาเรียกเข้ามาถึง 24 คน ถือเป็นตัวเลขที่เยอะพอสมควร ส่วนเวียดนามนั้น ฉันอยากจะบ้าตาย จากตรงนี้ก็มีคนมาตอบกลับไปแบบประชดนิดๆนะคะว่าสำหรับเวียดนามเรียกมาแค่ 18 คน เพราะว่าไม่มีเงิน เรียกเยอะก็เปลือง ความคิดเห็นต่อมาไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะคะ เนื่องจากมาคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งก็ได้แปลออกมาแบบประชดประชันว่า ภารกิจ MB อันดับหนึ่งของโลก ทิชากรจะเป็นคนแรกที่ติดทีมชาติ แม้เล่นไม่ดี สมาคมวอลเลย์บอลไทยก็เลือกเธอเป็นคนแรกเสมอ เมื่อฉันกับแม่ดูการแข่งขันระหว่างไดมอนด์ฟู้ดกับนครราชสีมา ในรอบชิงชนะเลิศ เซตที่ 5 สกอร์ 11-14 และทิชากรก็ทำให้นครราชสีมาเป็นแชมป์ด้วยความผิดพลาดในการจบสกอร์ แม่กรีดลั่นบ้าน หาว่าโง่ ไม่สมควรติดทีมชาติแล้ว เพราะไม่มีอะไรดีขึ้นนอกจากอ้วนทุกครั้งที่ลงแข่ง เพราะว่าไม่มีวินัยในการกิน ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมานะคะ สมาคมวอลเลย์บอลไทยบอกว่ายังไม่อยากตกจากเก้าอี้ตอนนี้ เล่นสบายๆก็ได้แชมป์แล้ว จากตรงนี้ก็มีคนมาตอบกลับไปว่า แพ้ใครแพ้ได้ แต่ที่แน่ๆ ต้องไม่แพ้เวียดนาม โอเคนะ แต่ก็ได้มีแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมาตอบกลับไปนะคะว่า พวกเขาไม่ได้สนใจเวียดนาม แต่สิ่งที่พวกเขาสนใจก็คือเงิน ถ้าพวกเขาชนะอีกครั้ง พวกเขาได้เงินเป็นล้านจากสปอนเซอร์ แต่ก็ยังมีแฟนวอลเลย์บอลอีกท่านมาแสดงความคิดเห็นไว้ต่ออีกนะคะว่า แฟนไทยพูดเสมอว่า แพ้ใครก็ได้แต่แพ้เวียดนามไม่ได้ นี่เป็นเหตุผลหลักที่ทุกครั้งที่ทีมไทยพบกับเวียดนาม พวกเขาพยายามอย่างเต็มที่ และใช้ผู้เล่นหลักเสมอ ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มาถามไปว่า โดยผู้เล่นตัวจริงนี้มีโอกาสสำหรับเวียดนามหรือไม่ ก็ได้มีชาวเวียดนามอีกท่านมาตอบกลับไปนะคะว่า เอาผู้เล่นชิงแชมป์โลกออกไป พวกเขาก็ยังคงได้เหรียญทองเหมือนเดิม เช่นเดียวกับท่านนี้นะคะที่ได้มาบอกสั้นๆว่า เวียดนามกำลังฝัน ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะก็ได้มาบอกว่า แน่นอนว่าไม่ เวียดนามก้าวหน้า1ก้าวแต่ไทยก็จะก้าวหน้าไปอีก3ก้าวความคิดเห็นต่อมาค่ะ ต้องบอกว่าวริศราฝึกเร็วเกินไป จากทีม U19 แล้วขึ้นไปอยู่ในชุดใหญ่เลย แต่จากตรงนี้ก็มีคนมาตอบกลับไปว่าชัชชุออนกับพิมพิชยา ติดทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 15-16 ปี มันไม่เร็วเกินไปสำหรับคนเหล่านี้ ความคิดเห็นต่อมาก็ได้มาถามถึง MB ของไทยว่า MB Thailand League ที่ดีที่สุดอยู่ที่ไหน ก็ได้มีคนมาตอบกลับไปนะคะว่า เธออยู่ทีม Diamond Food และจะเข้าร่วมรายการวอลเลย์บอลสโมสรชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ดังนั้นเธอจึงไม่ได้เข้าร่วมในรายการซีเกม เพียงแค่รอเล่นในรายการ VNL และรายการโอลิมปิกรอบคัดเลือก ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็มาสงสัยว่า นครราชสีมาได้แชมป์แต่ทำไมส่งทีมรองแชมป์ไปสู้ในศึกวอลเลย์บอลสโมสรชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ทั้งศศิภาพร วิภาวีณัฐนิชา ก็ไม่อยู่ด้วย จากตรงนี้แอดมินเพจก็ได้มาตอบกลับไปนะคะว่า แชมป์ฤดูกาล 2021-2022 จะไปแข่งขันในปี 2023 ส่วนแชมป์ในฤดูกาล 22-2023 จะไปแข่งขันในปี 2024 ความคิดเห็นต่อมาค่ะสำหรับผู้เล่นชุดนี้ของไทย เวียดนามอาจจะเอาชนะไปได้1เซต แต่พวกเราไม่คิดฝันว่าจะโค่นพวกเขาได้ ต่อมาค่ะ ฉันไม่ได้หวังว่าเวียดนามจะชนะ แค่หวังว่าพวกเราจะไม่แพ้ห่างเกินไป บางครั้งทีมเวียดนามก็แปรปรวน ถ้าผู้เล่นหัวเสาดี บอลเร็วดีก็ยังพอจะสู้ได้บ้าง แต่ตอนนี้ผู้เล่นของเราทั้งหัวเสาทั้งบอลเร็ว หรือแม้แต่ตัวเซตจับทางได้ง่ายมาก เซตทัดดาวกับหัตถยาหมดแน่นอน ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ฉันอึ้งมากที่ไทยเรียกนักกีฬารวมตัวถึง 24 คน แต่ดูของเราสิ มีแค่ 14 คน แต่จากตรงนี้แอดมินเพจก็ได้มาตอบกลับไปว่า เวียดนามเรียกมา 18 คน แต่ก็ยังถือว่าน้อยอยู่ดี ชาวเวียดนามท่านต่อมาก็ได้มาชื่นชมสาวไทยไปว่า ทีมที่ดีและแข็งแกร่งที่สุด เช่นเดียวกันกับท่านนี้นะคะ ที่ได้มากล่าวสั้นๆว่า คุณคือแชมป์ไทยแลนด์ และความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้มากล่าวว่า เอาเหรียญทองไปเลย แต่พวกเราเองก็สู้ไม่ถอยนะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลทีมชาติไทย และความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ที่หลังจากได้เห็นรายชื่อนักกีฬาที่เตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมส์ 2023 แล้ว ซึ่งหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และหากคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ